สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบสามครับยี่สิบสามมิถุนายน ครับ คลิปนี้ก็จะมา ตามต่อแนวทางเลขของ พ่อไพบูลย์ครับผม ครับ เลขเด่นเพื่อนให้มาสองสูตรครับผมกับว่าหันครับ สูตรแรกเพิ่นให้ศูนย์สี่ห้าสูตรสองเพิ่นให้สองเจ็ดเก้า ครับ ก็คือแยกกันไปครับพี่น้องเนาะประกบคู่มาครับเพราะว่าสูตรหนึ่งก็เข้าที่ศูนย์ครับผมอีกสูตรสองก็เข้าที่เก้าลงลางครับผมอีกสูตรขึ้นบน ครับ พอประกบคู่ก็เฉียดไปรีครับพี่น้อง ให้ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกครับผม ให้ศูนย์เก้าออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ เอามาเบิ่งกันต่อตามกันต่อเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ นี่ครับงวดที่ผ่านมา ครับยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดครับไปรับชมรับฟังน้ำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม ครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ น้ำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชื่อพระรวยครับผม
ครับพ่อ ครับ ฝนตกดีป่ะพ่ออยู่ ทางร้อยเอ็ด
ตกครับตกไอ้ นึกว่าสิบ่ตกแล้วกำลังสิ ยังเขาเกิดบ่น้อว่าซั่นดอก
ครับ
บัดตกมาเมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี้อันนี้ยังตกอยู่ครับยังลิ้นอยู่เยอะนี่ก็ได้
โอ้คงจะคล้ายๆกันละพ่อนี่ก็ ตกมาเมื่อคืนนี่ครับผม
ครับครับ
หลายมือบ่ตก ครับ
พร้อมกันละมั้งไอ้
ครับผม
พ่อออกไปล่อเมืองเขาหัวตะมาก็เลยโทรหา
ครับพ่อ
น้ำเชื่อพารวยกันนะว่า
ครับผม
หรือว่านี่ไปหาหมอยามมื้อแลง
โอ้เป็นหยังพ่อ
<laughs> หมอเขาว่าเป็นมันปวดขาแม่เป็นกระดูกถ้าเป็นบอกเขาว่า
อ๋อ ปวดขา ครับ
ฉีดยาเข็มหนึ่ง
ครับผม
ฉีดยาเข็มหนึ่งครับ เขาให้ยามากินมั่งคุณหมอกันบ่เต้าไปพาเด้อบัดว่า
โอ้ อยู่หม้องไหนพ่อ
เออกระดูกทับเส้นมันมันมัน ตะก้นแหมมันมันเจ็บตะก้นลงไป
อ๋อหมอนรองหมอนรองกระดูก ทับเส้น
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะตั้งท่านล่ะครับ
ครับก็ ต้อง เบิ่งคักๆแล้วพ่อ <laughs> สภาพนี่ก็ อันตรายใช่ป่ะ
มันขึ้นมันลงในในคลองครับเนาะบัดบัด
ครับ
ไปหาปลาหากุ้งนั่นนะบางคลองมันก็ไว้สั้นคืออย่างนี้
อืม
ปีนขึ้นมาตั้งแต่ก็ไหลตกลงไปก็มี
ครับ ครับโอ้ยน้องพ่อ ครับอีหลีพ่อไพบูลย์นี่ดูขนาดครับผม หาแนวกิน เก่งพร้อม
ครับน้องงวดที่แล้วเนาะครับเนาะโอ้ยมันมีตาศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ครับเฉียดไปพ่อ
มันประกอบศูนย์หกโอ้ยแต้มเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ เสียดาย วันนี้เฮ็ดคือเก่าบ่พอสูตรหนึ่งสูตรสองบ่จังใดครับผม
เอา เลขเด่นกับเลขติดเนาะ
ครับพ่อ
เอาเลขเด่นกับเลขติดครับเริ่มเลยครับผม
ครับผม
เลขเด่นเด่นมากกับหนึ่งกับสองครับ
งวดนี้ได้หนึ่งกับสอง
ครับผมเลขติดบนล่างกับสามห้าหกเจ็ด
ติดบนล่างสามห้าหกเจ็ด
ครับพ่อให้ขีดเส้นใต้เด้อ จังไดจังไดพ่อก็ว่าสองแน่นอนเลยวันจันทร์นี่ครับผม
สองครับพี่น้อง ต้องมีให้เห็น
เอาสี่ชุดนะครับเนาะ
ครับผม
สองสามสองห้าสองหกสองเจ็ด
สองสามสองห้า สองหก สองเจ็ด
ครับสันเดซี่พอไปบุญมักหนึ่งกะเลี้ยงหนึ่งไปโลดอันนี้พ่อมักสองวันนี้
ครับ ครับผม
จะมีสี่ชุดกันนี่แหละครับ
ครับพ่อสองสามสองห้าสองหกสองเจ็ด
ครับผม
ชนหลายสูตรมาพอสองนี่
แมนครับต้นหลายสูตรได้ครับ
สองต้องมีให้เห็นครับผม
ซึ่งงวดที่แล้วต้นหลายสูตรกับที่สุดคือศูนย์นั่นล่ะ
ครับผม
ว่าเลขหกบ่มีกันเลย เจ็ดแต้มหนึ่งครับ
แม่นอยู่พอ งวดนี้น่าจะมีให้เห็นได้ครับผมครับสองสามสองห้า สองหกและสองเจ็ดครับ
แมนครับผม
วันนี้หมอให้พักบ่พอหรือจังไดนี่
ขอให้พักผ่อนเกิน
แม่นอยู่พอพักผ่อนก่อน <laughs> ครับ ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพ่อ กินยาละครับ
ครับผม
ครับส่วนเลขไทยนี่แต่พอฝันไปเรื่อยจังไหนครับผม
ไอ้ก็ไม่เชื่อเอ้ยฝันเราได้แต่ว่าไอ้
อ๋อ
อีกสัก สองสามมือได้บ่อีกมือนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนนะ
มื่อนี้วันที่ยี่สิบสามครับพ่อ
เรายี่สิบสามแล้วเนาะ
สาม
ประมาณยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้าครับพ่อ
ยี่สิบห้าพ่อฝันแล้วล่ะ
ครับผม ครับ
ก็ว่าสิเอาไปเลขไปเสี่ยงเบิ่งแม่เลขฝันนะ
ครับพ่อ
เออ มือเนี่ยว่าสิมาบ่ตัวนี้ มัน
งวดนี้
ฝันคืออยู่ในงวดนี้คืออยู่
โอ้ครับพ่อ ฝันคืออยู่ที่พ่อเนาะ
ฝันดีอยู่นะ
ครับ ให้พ่อไปเสี่ยงก่อนทีครับผม ครับอีกจักสองมือ เอาเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพ่อไพบูลย์สำนีเด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับตัวเด่นก็ถือว่า เดินดีครับผม มองหันกับเขาทั้งสองสูตรครับ งวดนี้พ่อก็ อ่าย่ำตัวเดียวคือสองนะครับผมเพราะว่า ติดชนหลายสูตรครับผมครับ ยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดพอเด่นบนล่างหนึ่งกับสอง เน้นไปที่สองครับผม เลขติดหรือว่าเลขประกบบนล่างเนี่ยนะครับผมสามห้าหกเจ็ด ประกบคู่ครับพอเอาแต่สองประกบได้ครับพี่น้อง สองสามสองห้า สองหกและสองเจ็ดครับแต่พี่น้อง เอฟ ซี มักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ นี่แหละครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ ครับสำหรับแนวทางตัวเลข เสี้ยนใดผลมากก่อนเดี๋ยวน้ำเชื่อผ้ารวยก็สิลงให้ได้อครับผมเพราะว่าจะเป็น เลข พอลาดพร้าวสิครับพี่น้องเนาะครับก็ติดไว้ครับผมและอีกหลายๆเสี้ยนครับคนภูเขา ครับ นี่ก็ทางเด่นเดินดีครับอาจารย์เอเจปูครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาตามกันต่อกับเลขเทิงเลขพอชนินน้ำครับผมพอชนินก็ ถือว่าเด่นเข่าครับผมงวดว่าหันแต่ก็ของพี่ประกายน้ำครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับผมที่บ่ได้กล่าวถึงก็ อย่าเผลอได้อครับพี่น้องครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ